ขอให้รู้ไว้ก่อนว่าเราคุยกันเรื่องยาก แต่หัวใจของคำตอบนี้คือการพยุงศรัทธาให้ยืนอยู่กับความจริง ไม่ใช่ยืนอยู่กับภาพสวยงามที่โกหกตัวเอง ศาสนาในส่วนของคำสอนยังอยู่ตรงที่เดิมเสมอ ผู้คนต่างหากที่เดินหลุดออกไป เมื่อคนทำให้ศาสนาเสื่อมเราไม่จำเป็นต้องเสื่อมตาม เราทำในส่วนของเราให้ตรงให้ใสให้มั่นคงได้ และใช้ชีวิตต่อด้วยสติที่จับต้องได้ ความหมายของผู้ใหญ่รู้หมดแต่อดไม่ได้ ประโยคนี้สะท้อนความจริงแสบลึกของมนุษย์ ยิ่งรู้มากยิ่งมีอำนาจยิ่งมีเครือข่ายยิ่งมีเหตุผลรองรับการผิดพลาดของตัวเองเก่ง การรู้หมดไม่ได้แปลว่าจะควบคุมกิเลสได้หมด หลายคนติดอยู่ในวงจรรางวัลฉับพลัน สมองเรียนรู้ว่าการยอมแพ้ให้กับความอยาก สิ่งที่ได้คือการมีความสุขระยะสั้นๆ และพอทำบ่อยเข้าก็สร้างข้ออ้างให้ตัวเองว่าครั้งนี้ไม่เป็นไร ทุกคนก็ทำ องค์กรก็เงียบ แฟนคลับก็เชียร์ และเมื่อไม่ค่อยมีใครกล้าตั้งคำถามความกล้าทำผิดก็สูงขึ้น ความเสี่ยงที่ถูกจับได้กลับต่ำลงในประสบการณ์ของเขา จึงเกิดสภาวะรู้มากแต่ไม่ได้หยุด เพราะระบบถ่วงดุลอ่อนแอและความอยากแข็งแรง ในสังคมไทยช่วงหลังเราเห็นข่าวเกี่ยวกับศาสนาที่ทำให้ใจหวิว เรื่องเงินบริจาคที่ถูกใช้ผิดวัตถุประสงค์ เรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาว เรื่องอำนาจที่แปลงเป็นทรัพย์หรือการใช้ชีวิตหรูหราที่สวนทางกับคำสอน กระแสในโซเชียลพาให้ทุกอย่างไวและแรง คนเชื่อเร็วโกรธเร็วหมดศรัทธาเร็ว แล้วก็ผลักทุกอย่างลงเหวเดียวกัน ทั้งที่ความจริงมีระนาบให้แยกแยะได้ ระหว่างคำสอนที่ดี ระหว่างชุมชนที่ยังตั้งใจปฏิบัติ ระหว่างบุคคลที่พลาดและต้องรับผิดชอบ ต่อให้มีพาดหัวใหญ่แค่ไหน ธรรมะยังไม่เคยบอกให้ใครโกง ธรรมะยังไม่เคยสอนให้ใครทำร้ายคนอื่น สิ่งที่เสื่อมคือการกระทำของคนไม่ใช่หลักการ จะอยู่ยังไงในวันที่ศรัทธาสั่นคลอน เริ่มจากการย้ายที่ยึดเหนี่ยวจากบุคคลไปสู่หลักการ ไม่ผูกศรัทธากับตัวตน ผูกกับความจริงที่ตรวจสอบได้ เมตตาซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนขยันเพียรและรู้ประมาณ ลองถามตัวเองว่าหลักไหนที่เราเห็นคุณค่าจริง เราจะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับหลักนั้นอย่างน้อยหนึ่งอย่างในแต่ละวันได้อย่างไร ต่อให้โลกภายนอกสั่นไหว การกระทำเล็กๆของเราในวันนี้ยังซื่อตรงได้ ปรับวิธีเสพข่าวให้ไม่ทำร้ายใจ เลือกเวลารับข่าว ไม่ปล่อยใจไหลไปกับอารมณ์ร่วมไม่เสพข่าวหรือตามข่าวทั้งวัน จำกัดแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ อ่านช้าๆคิดอีกชั้นว่าเรารู้ครบหรือยัง แยกเรื่องเล่าจากหลักฐาน แยกความคิดเห็นจากข้อเท็จจริง แล้วปิดจอเมื่อเริ่มรู้สึกว่าหัวใจแน่น การปกป้องสมองจากความโกลาหลคือต้นทุนสำคัญของสติ ความศรัทธาที่พอดีคือศรัทธาที่อนุญาตให้ตั้งคำถาม เราสามารถศรัทธาและตรวจสอบไปพร้อมกันได้ ยกตัวอย่างการทำบุญ เราไม่ต้องเลิกทำ แต่ปรับวิธีทำให้โปร่งใสขึ้น ขอเอกสารรับบริจาค จดบันทึก ปักหมุดองค์กรหรือชุมชนที่มีการเปิดเผยงบประมาณ ตรวจสอบโครงการย้อนหลังได้ สนับสนุนงานสังคมที่เห็นผลจริงเช่นทุนการศึกษาโรงพยาบาลอาสากู้ภัยชุมชนเปราะบาง และรวมกลุ่มเพื่อนกัลยาณมิตรแบ่งปันประสบการณ์การให้ที่โปร่งใส เพื่อให้การทำความดีเดินได้ไกลกว่าความหวังลอยๆ มองโครงสร้างไม่ใช่มองคนเดียวๆ หรือเราสามารถบริจาคผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่มีให้บริจาคออนไลน์ตามโรงพยาบาล หรือมูลนิธิที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ เมื่อเกิดเรื่องอื้อฉาวเราโทษคนผิดเป็นรายๆแล้วจบ แต่มันจะเกิดซ้ำถ้าโครงสร้างอ่อน หากมีพื้นที่และขั้นตอนตรวจสอบอิสระ หากมีการฝึกอบรมจริยธรรมต่อเนื่อง หากมีช่องทางร้องเรียนที่ปลอดภัย หากการบริจาคถูกติดตามผล หากผู้นำศาสนาพูดเรื่องความรับผิดชอบอย่างสม่ำเสมอ วงจรเสื่อมจะสั้นลง เราในฐานะประชาชนตัวเล็กสามารถหนุนวัฒนธรรมนี้ ด้วยการตั้งคำถามสุภาพและยืนหยัดกับความโปร่งใส วางใจต่อเรื่องเงินผู้หญิงอำนาจ สามเรื่องนี้คือบททดสอบของผู้ใหญ่ที่รู้หมดแต่อดไม่ได้ เงินต้องอยู่ในระบบที่ตรวจสอบได้ แยกบัญชีส่วนตัวและสาธารณะอย่างชัด ผู้เกี่ยวข้องต้องรู้หน้าที่และอนุมัติร่วมกัน เรื่องเพศและความสัมพันธ์ต้องมีขอบเขตที่วางไว้ก่อนชัดเจน มีทีมพี่เลี้ยง มีพื้นที่ปรึกษา มีมาตรการเมื่อเกิดการละเมิด โดยยึดผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง อำนาจต้องถูกจำกัดด้วยวาระ ด้วยการหมุนเวียนหน้าที่ และด้วยการสื่อสารที่ประชาชนเข้าถึงได้ วัฒนธรรมเช่นนี้ไม่ใช่ขององค์กรใหญ่เท่านั้น ครอบครัวเล็กของเราก็ทำได้ เริ่มจากบัญชีรายรับรายจ่ายในบ้าน การคุยข้อตกลงกันตรงๆ และการยอมรับผิดเมื่อพลาด ดูลมหายใจช่วยยังไงในโลกแห่งความจริง การหายใจคือสวิตช์ตัดวงจรโกรธกลัวเศร้าแบบทันทีที่มีอยู่ในร่างกาย ไม่ต้องพกเครื่องมือแพง สมองส่วนที่ตื่นตระหนกลดระดับ สติกลับเข้าที่ชั่วขณะ และช่องว่างระหว่างเหตุการณ์กับการตอบสนองจะกว้างขึ้น พอให้เลือกทำสิ่งที่ดีกว่า วิธีพื้นฐานคือจัดท่านั่งที่สบาย หลังตรงพอประมาณ มือวางสบาย หลับตาหรือวางสายตาเบาๆ หายใจเข้ารับรู้ลมตั้งแต่ปลายจมูกผ่านหน้าอกลงสู่ท้อง หายใจออกรับรู้ทางเดิม ถ้าฟุ้งให้รู้ว่าฟุ้งแล้วกลับมาที่ลมหายใจ ไม่ต้องด่าใจตัวเอง ช่วงแรกดูที่ลมหายใจที่เราหายใจแบบธรรมชาติ หายใจเข้าสั้น หายใจออกยาว หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก เพื่อพยุงจิตให้ไม่หลุด เมื่อเริ่มนิ่งลดการนับ เหลือเพียงรู้สึกตรงๆ บทสวดแบบเดินดินในใจสำหรับวันที่เจอข่าวแย่ วันนี้ฉันจะไม่เบียดเบียน วันนี้ฉันจะซื่อสัตย์กับคำพูดและการเงิน วันนี้ฉันจะใช้สติไม่ตามกระแส วันนี้ฉันจะให้เท่าที่ใจฉันไม่หนัก วันนี้ฉันจะหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ การปฏิบัติแบบทันสมัยแต่เรียบง่าย ตัดสิ่งเร้าเกินจำเป็นในมือถือ ตั้งเวลาเงียบ2ช่วงต่อวัน ช่วงละ15 นาที ใช้ช่วงนั้นหายใจและทบทวน ใส่กิจวัตรสั้นที่ทำได้ทุกที่ เช่นหยุด1 นาทีทุกครั้งก่อนกดโพสต์ หยุด1 นาทีทุกครั้งหลังอ่านข่าวแรง หยุด1 นาทีทุกครั้งก่อนโอนเงินบริจาค แล้วถาม3คำในใจว่าจริงหรือไม่ดีหรือไม่เป็นประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่ผ่านอย่างน้อย1ข้อให้ชะลอ ชีวิตที่ยึดหลักพอประมาณ พอประมาณไม่ใช่จน พอประมาณคือรู้ลิมิตของร่างกายเวลาเงินและพื้นที่หัวใจ ยุคนี้เราถูกชวนให้เปรียบเทียบและต้องมีตลอดเวลา แต่หัวใจคนเราเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องปะทะสิ่งเร้าตลอดเวลา สร้างเกาะเล็กๆของความเรียบง่ายในบ้าน เก็บห้องให้โล่งพอสมองหายใจได้ จัดมุมอ่านหนังสือหรือทำสมาธิ จัดเวลาออกกำลังกายให้เลือดไหลเวียน จัดการนอนให้พอ เพื่อให้สติแข็งแรงพอจะรับมือข่าวสารโดยไม่หลุด เมื่อเจอความเสื่อมอย่าปล่อยให้กลายเป็นข้ออ้างเลิกทำความดี หลายคนหมดศรัทธาจนเลิกทำบุญเลิกช่วยคนเลิกฝึกใจ แล้วฝากความโกรธไว้กับสังคม ความจริงคือเราทำดีได้โดยไม่ต้องยืมมือใคร และเราสามารถเลือกทางที่โปร่งใส เช่นสนับสนุนทุนการศึกษาของเด็กใกล้บ้าน สมทบทุนอุปกรณ์แพทย์กับหน่วยงานที่เปิดรายงานผล ลงแรงอาสาในชุมชน ทำคลังอาหารเล็กๆสำหรับคนหาเช้ากินค่ำ ชวนคนรอบตัวฝึกหายใจและคุยกันด้วยเมตตา เมื่อเราขยับไปทางสายโลกเล็กๆของเราจะสว่างขึ้นจริง ภาคสนามของหัวใจ สมมติเราเห็นข่าวพระธรรมผิดในเชิงศีลข้อ3และเกี่ยวพันกับเงิน บรรยากาศในที่ทำงานของเราเต็มไปด้วยการด่าและประชด เริ่มมีคนพูดว่าศาสนาไม่เคยช่วยอะไร เราทำอะไรได้ตั้งแต่ระดับในใจจนถึงระดับสังคม เริ่มจากไม่รีบส่งต่อโพสต์ที่ยังไม่ชัดเจน ไม่ไปขยายความเกลียดในกลุ่มไลน์ ใช้เสียงของเราเรียกร้องให้สื่อและองค์กรตรวจสอบอย่างมืออาชีพ แยกแยะว่าเราไม่ยอมรับการกระทำแต่เรายังรักษาความเคารพต่อผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนฟังเราอยู่รอบๆจะได้รับสัญญาณว่า เรายังยืนอยู่ท่ามกลางกระแสข่าวโดยใช้สติ ไม่ใช่ท่ามกลางพายุกระแสข่าวที่กำลังโจมตี พื้นฐาน5ประตูของชีวิตที่มั่นคง กินให้พอดีและเคลื่อนไหวสม่ำเสมอ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์แม้ไม่มีใครเห็น เก็บเงินและใช้เงินด้วยสติและแผน สานสัมพันธ์แบบให้เกียรติและปลอดภัย ฝึกใจให้กลับสู่ลมหายใจวันละนิด วิชาดูใจคนและดูใจเรา คนที่ล้ำเส้นมักเริ่มจากเส้นเล็กมาก่อนแล้วค่อยๆขยาย ถ้าเราเห็นสัญญาณเช่นชอบหว่านเสน่ห์แล้วบอกว่าเพื่อทำ ชอบของเงินโดยไม่ชี้แจง ชอบปิดบังข้อมูล ชอบบอกว่าอย่าตั้งคำถามเพราะบุญจะหาย ให้เราถอยหนึ่งก้าว ถ้าเราเป็นคนทำงานองค์กรชุมชน ก็ชวนกันสร้างคู่มือจริยธรรม และช่องร้องเรียนที่ปลอดภัยไว้แต่เนิ่นๆ จะได้ไม่ต้องรอให้ไฟไหม้ก่อนค่อยหาดับ วัฒนธรรมเมตตาแต่ไม่ต่ำใจ เมตตาไม่ได้แปลว่ายอมหมด เมตตาคือการเห็นความเป็นคนของเขาและของเรา พร้อมกับวางขอบเขตที่ชัดเจน ต่อให้ศรัทธาแค่ไหนถ้าใครทำผิดต้องมีการตรวจสอบและเยียวยาอย่างเป็นธรรม ในขณะเดียวกันเราก็ไม่เผาผลาญตัวเองด้วยความเกลียด เพราะความเกลียดจะตามหลอกเราหลังข่าวเงียบไปนานแล้ว สร้างกิจกรรมเล็กๆของทุกเช้าเพื่อใจเราใจเดิมที่แข็งแรงขึ้น วางมือถือให้ไกลเตียง หายใจลึก3 รอบ บอกความตั้งใจของวันให้สั้นและชัด จากนั้นเปิดรับข่าวสารเท่าที่จำเป็น ทำงานสำคัญก่อนอย่างน้อย1บล็อกเวลา พักสั้นทุก 90 นาทีด้วยการยืดตัวและหายใจลึก ปิดท้ายวันด้วยการขอบคุณ3เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นจริง เช่นเพื่อนยิ้มให้ข้าวแกงอร่อยฝนตกพอดี การขอบคุณเล็กๆคืนความสดให้ใจ แล้วค่อยนอนด้วยลมหายใจยาวและเบา สคริปต์หายใจ3 นาทีสำหรับวันที่เจอข่าวแรง นั่งนิ่งวางเท้าราบกับพื้น รู้สึกน้ำหนักตัวที่ก้นสัมผัสเก้าอี้ รู้สึกฝ่าเท้าสัมผัสพื้น หายใจเข้านับ 1-4 รู้สึกท้องพอง กลั้นไว้2จังหวะเบาๆ หายใจออก 1-4 รู้สึกท้องยุบ ปล่อยไหลคลาย ทำ 3-5 รอบแล้วปล่อยการนับ เหลือเพียงรู้ลมหายใจเข้าออก พึมพำในใจว่าใจฉันยังอยู่กับฉัน แล้วลืมตาช้าๆ การให้ความรู้ตัวเองเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อ รู้กฎหมายพื้นฐานเรื่องการบริจาค รู้สิทธิผู้บริโภค รู้วิธีตรวจเลขบัญชีและโครงการกับแหล่งเปิดเผยข้อมูล รู้วิธีบันทึกรายรับรายจ่าย รู้สัญญาณพฤติกรรมบงการและการทำให้สับสนทางจิตใจ รู้วิธีขอความช่วยเหลือเมื่อพบการละเมิด ความรู้เหล่านี้ทำให้เมตตาเดินคู่กับสมองที่ลับคม ไม่กลายเป็นความหลงเชื่อ ชุมชนเล็กที่พากันรอด ตั้งวงอ่านหนังสือธรรมะสั้นๆเดือนละครั้ง เลือกบทที่พูดเรื่องสติเมตตาและความรับผิดชอบ ชวนกันทำกิจกรรมอาสาเล็กๆใกล้บ้าน เช่นเก็บขยะปลูกต้นไม้เยี่ยมผู้ป่วยสนับสนุนโรงเรียนเล็กๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ค่อยๆแข็งแรง เวลามีพายุข่าวเราจะไม่โดดเดี่ยว และเวลามีความดีเราจะเห็นด้วยตา ไม่ต้องรอกระแส ความหวังแบบมีเหตุผล โลกไม่เคยสะอาดหมดจด แต่เราสามารถทำให้ส่วนเล็กของโลกสะอาดขึ้นทุกวัน และส่วนเล็กนี้มีผลต่อกันมากกว่าที่คิด เมื่อคนธรรมดาหลายคนยกมาตรฐานชีวิตขึ้นพร้อมกัน มาตรฐานสังคมก็ขยับอย่างเงียบๆ พอถึงจุดหนึ่งความเสื่อมดังๆจะเริ่มกลายเป็นเสียงแปลกปลอม ไม่ใช่บรรทัดฐาน ย้อนมาที่คำถามแรกอย่าเสื่อมศรัทธาในวันที่คนทำให้ศาสนาเสื่อม เพราะศาสนายังคงอยู่ที่เดิม เราไม่ต้องเชื่อเพราะใครพูด ให้ลองลงมือทำ3อย่างเล็กๆวันนี้ หายใจรู้ตัววันละ2ช่วงช่วงละไม่กี่นาที ทำความดีที่ตรวจสอบได้1อย่าง และพูดความจริงแม้มันยาก1ครั้ง พอหัวถึงหมอนให้ถามใจว่าเรายังอยากเป็นคนแบบที่เราเคารพอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ต่อให้กระแสโลกแรงแค่ไหนใจเราจะไม่ไหลไปกับมันง่ายๆ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับไม่มีใครสามารถทำให้ศรัทธาที่เรามีเสื่อมลงไปได้นอกจากตัวเราเอง มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเสียศูนย์เกือบเสื่อมศรัทธาไป ผมเคยบวชมีคนคนหนึ่งที่เขาเคยเข้ามาอยากเป็นเพื่อนกับเรามาทำดีด้วยมาทำให้เราไว้ใจ ทุกครั้งที่เราเข้าไปช่วยงานสำคัญกับทางวัดเราจะได้เจอกันทุกครั้ง ระยะเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปีเราก็ยังคงเจอกันและเริ่มสนิทกันมากขึ้นมีของฝากให้กันไปให้กันมา จนวันหนึ่งเขาได้แย่งของที่สำคัญกับชีวิตผมไป โดยในวันที่เกิดเหตุผมทวงถามเขากลับตอบว่าเขาไม่ได้ยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้น พอผ่านไป3 เดือนผมก็ได้รู้คำตอบว่าเขาได้ออกจากวัดไปแล้ว และไปยืนในตำแหน่งที่ผมเคยยืนเมื่อความจริงปรากฏผมแทบล้มทั้งยืนผมเริ่มไม่ทำบุญไม่นั่งสมาธิภาวนาผมไม่ไปวัดอีกเลยแต่สุดท้ายผมก็ผ่านมันมาได้ครับเพราะผมมีกัลยาณมิตรที่ดีที่เขาเตือนสติว่าศาสนาไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวบุคคลผมเลยกลับมาใช้ชีวิตปกติเริ่มจากนั่งดูลมหายใจเฉยๆและค่อยๆเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับมา หากต้องการให้ผมชวนคุยเรื่องไหนลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วผมจะนำมาพูดคุยนะครับ หากคลิปนี้มีอะไรที่ได้ทัดใจคุณบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ค่อยๆเดินไปด้วยกันในจังหวะของเรา ไม่เร่งไม่หยุด แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ